คือฝีมือดีอ่ะใช้บริการตลอดก็คือเนี่ยให้น้องเข้ามาตัด ก็คือรู้มืออ่ะคือเมื่อก่อนอยู่ด้วยกันมาก่อนด้วยนะจะรู้มือตลอด ไม่มีผิดหวัง ตัวเนี้ย ใครจะเรียกใช้บริการก็ได้แต่ผมแนะนำไม่มีผิดหวังอ่ะเพราะว่าผมรู้มืออ่ะ รู้มือไม่มีพลาด คนเนี้ย ถ้าไม่เชื่อก็ลองมาใช้บริการได้น้องตัดอยู่แถวตลาดไทยครับอยู่พระปิ่น บริการดีรู้มือตลอด คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะฝีมือดีอ่ะผมถึงได้เรียกใช้บริการบ่อยนะ รับรองไม่มีผิดหวัง คนนี้ไว้ใจได้แบบไม่มีพลาด ไม่มีนี่เลย รู้มือรู้มือ เป็นไงรู้มือไหมเป็นไงลองเรียกบริการได้ เปิดฝาประชดมันนะเนี่ย ไอ้ขี้เอ้ย รู้มือรู้มือตอนนี้
เซ็ตง่ายเลยพี่เซ็ตง่ายเลยพี่
พอเลยเหี้ย